สกู๊ปพิเศษ จรัล มโนเพ็ชร ตำนานที่มีชีวิต เชื่อว่าหลายคนต้องอยากรู้จักเรื่องราวเบื้องหลังของจรัล มโนเพ็ชร ศิลปินตำนานที่มีชีวิตที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงมามากกว่า 10 ปี ซึ่งขณะนี้ได้นำผลงานอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดในสไตล์ของโฟล์คที่ฟังสบายๆตามถนัด ซึ่งนับวันหาฟังยากขึ้นทุกที ที่พิเศษสุดก็คือผลงานเพลงชุดนี้ใช้เวลาทำและเตรียมงานนานที่สุด จึงได้นำเอาเรื่องราวต่างๆของจรัลไม่ว่าจะเป็นประวัติส่วนตัว หรืองานเพลงชุดใหม่มากระเทาะเปลือกให้แฟนเพลงได้ทราบ รับรองน่าสนใจแน่นอน แล้วจะรู้ว่าชีวิตเบื้องลึกเป็นอย่างไร บ้านเกิดอยู่จังหวัดไหน เชียงใหม่ครับ มีพี่น้องทั้งหมดกี่คน เป็นคนที่เท่าไหร่ มีพี่น้อง7 คน ผมเองเป็นคนที่3 อยากทราบว่าพี่จรัลจบการศึกษาที่ไหน ผมสำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนราชมงคลเชียงใหม่ วุฒิปวส.ครับ สถานที่ที่พี่จรัลอยากไปเที่ยวมากที่สุดที่ไหน เพราะอะไรถึงอยากไปที่นั่น ผมอยากไปประเทศทิเบต สาเหตุที่ผมอยากไปก็เพราะที่นั่นเป็นแหล่งอารยธรรมของชาวพุทธที่น่าเลื่อมใส บุคคลที่พี่จรัลยกย่องและศรัทธามากที่สุด และเพราะอะไร คุณปรีดีพนมยงค์ เพราะบุคคลผู้นี้เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานและบ้านเมือง ชอบดูหนังแนวไหนมากที่สุด คงจะเป็นแนววิทยาศาสตร์กับแฟนตาซี สาเหตุที่ชอบก็เพราะว่าดูหนังแนวพวกนี้ชวนให้คิด มีสาระ ดูแล้วเชื่อว่าต้องเป็นประโยชน์ ไม่ชอบดูหนังประเภทไหน เพราะอะไร คงเป็นรักแบบโรแมนติก ที่ไม่ชอบ เพราะดูแล้วไม่มีสาระ น่าเบื่อ นักร้องที่โปรดปรานมากที่สุด จิมโครเซ่ เป็นงานเพลงที่บ่งบอกความเป็นตัวของเขา นักกีฬาสุดโปรดในชีวิต ใครครับ คุณปิยพงษ์ผิวอ่อน ดาวซัลโวหน้าหยก เขามีลีลาในการสร้างสรรค์ทางด้านเกมฟุตบอลได้ดีมาก และก็ต้องยอมรับจิตใจที่เข้มแข็งของเขา ตอนบอลซีเกม เมื่อมีข้อหาล้มบอล แต่ก็สามารถผ่านมรสุมทุกอย่างมาได้ คนอย่างนี้น่ายกย่องจริงๆนะครับ ดาราต่างชาติที่ชอบมากที่สุดชื่ออะไร เมล กิฟสันครับ แล้วเพลงที่ประทับใจมากที่สุดชื่ออะไร ใครเป็นคนร้อง Alone Again ของกิมเบิร์ต โอชิลิเวน ทำไมถึงชอบเพลงนี้มากที่สุด ในความคิดและความรู้สึกของผม ฟังแล้วมีเสน่ห์ เสียงร้องเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประทับใจ งานอดิเรกในเวลาว่างชอบทำอะไร ผมชอบปลูกต้นไม้มากที่สุด ต้นไม้นี้มีส่วนสำคัญหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการให้ออกซิเจนแก่คน และช่วยดูดซับน้ำไม่ให้เกิดน้ำท่วมเมื่อมีฝนตกหนักมากๆ สิ่งสำคัญที่สุดคงจะเป็นการรักษาสมดุลทางธรรมชาติ ส่วนมากไม่มีใครทราบว่าผลงานเพลงพี่จรัลที่ผ่านมามีกี่ชุด ชื่อชุดอะไรบ้าง อ๋อ อย่างนั้นพี่จะไล่เรียงลำดับจากชุดแรกจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งหมด 13 ชุด ชุดแรกเริ่มจากโฟกซองคำเมืองอมตะชุดที่ 1 โฟกซองคำเมืองอมตะชุดที่ 2 จากยอดดอย ลูกข้าวนึ่ง แตกหนุ่ม อ๋อจาจา บ้านบนดอย เอื้อพึ่งจันผา ไม้กลางกรุง ฉันมีความรักมาให้ จรัลแจ๊ส โฟก 1991 ชุดใหม่ล่าสุด ศิลปินป่า แล้วเพลงละครที่พี่จรัลแต่งให้มีเรื่องไหนบ้าง ที่จำได้ก็คงจะมีละครเรื่อง เหตุเกิดเมื่อคืนหนึ่ง เวลาในขวดแก้ว ระเริงชน ล่าสุดแต่งให้ละครเรื่องเจ้านางที่กำลังฉายอยู่ทางช่อง 5 เพลงประกอบละครเจ้านางใช้เวลาแต่งนานไหม ก็นานพอดู จริงแล้วทางกันตนาได้ติดต่อผมมานานแล้ว แต่ช่วงก่อนหน้าติดงานเพลงหลายชุด เลยไม่มีเวลาที่จะทำให้ แต่ช่วงนี้มีเวลาว่างเลยไม่ปฏิเสธ ซึ่งผมกับทางกันตนาก็ค่อนข้างสนิทสนมกันมานานพอควร พอพี่จรัลทำเพลงประกอบละครเจ้านางเสร็จ เขาพอใจหรือเปล่า คงพอใจครับ เพราะเขาก็ไม่ได้สั่งให้ผมมาแก้ และสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุด คงจะเป็นเรื่องที่สืบทราบมาว่า เวลาทางครอบครัวทางกันตนา นั่งทานข้าวกัน ก็มักจะเปิดเพลงเจ้านางไปด้วย ผมต้องขอบคุณเป็นอย่างมาก เพลงประกอบภาพยนตร์ที่พี่จรัลแต่งให้มีเพลงอะไรบ้าง หนังใหญ่ที่รู้จักกันดี และส่วนมากจะเป็นของบริษัท ไฟว์สตาร์ มีเรื่องบุญชูทุกภาค เขาชื่อการ คนทรงเจ้า วิถีคนกล้า ยิ้มนิดคิดเท่าไหร่ อนึ่งคิดถึง โป๊ะจ๋า มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง กับการได้รับรางวัลต่างๆ จากการแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์ ผมรู้สึกดีใจอย่างมาก และคงต้องขอขอบคุณพ่อ แม่ พี่น้อง และเพื่อนๆ ที่ให้การสนับสนุนและให้โอกาสผม จนกระทั่งมาถึงจุดนี้ รางวัลทุกชิ้นที่ได้มา ผมรู้สึกภูมิใจมาก ดีใจ และประทับใจ ขอบคุณมากครับ เข้าสู่วงการเพลงได้อย่างไร ใครเป็นคนแนะนำ ผมเข้าสู่วงการเพลงได้ก็เพราะได้ไปร้องเพลงในงานวันเกิดผู้ใหญ่ ส่วนคนที่ชักชวนแนะนำเข้าสู่วงการก็คือคุณมานิต อัชวงศ์ มาเข้าเรื่องผลงานชุดใหม่กันบ้าง ชื่อชุดอะไร ศิลปินป่าครับ ใช้เวลานานไหมสำหรับผลงานชุดศิลปินป่า บทเพลงแต่งมา 5-6 ปีแล้ว ทำงานในห้องอัดเสียงเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้น เห็นได้ข่าวมาว่าทำเพลงเสร็จทุกชุดต้องเข้าป่า จริงไหมพี่จรัล จริงครับ มันเป็นนิสัยที่ติดตัวมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็แล้วแต่ ผมทำเพลงชุดนั้นเสร็จ ผมต้องเข้าป่า เข้าไปหาเพื่อนๆ ส่วนมากจะเป็นพวกปกากยอ และอีกอย่างหนึ่ง ไปดูใครที่ทำลายป่าบ้าง บางคนก็เตือนอยู่เสมอว่าอันตราย แต่ผมรู้สึกเฉยๆ คงจะชิน เข้าป่านานไหม และถ้ามีงานด่วนเข้ามา พี่จรัลทำยังไง ผมเข้าป่าบางทีก็ประมาณ 2-3 เดือน ไม่แน่นอน แต่ถ้ามีงานที่ติดต่อเข้ามาคุณมานิต ที่เป็นคนชักนำผมเข้าสู่วงการเพลง จะจ้างคนขึ้นไปตามผม ถ้าขึ้นไปบนนั้นแล้ว ถ้าเขาไปสอบถามพวกกะเหรี่ยง อีก้อ ว่าเห็นนายจรัลบ้างหรือเปล่า เขาจะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน เพราะส่วนมากคนบนนั้นจะรู้จักผมทุกคน เห็นได้ข่าวคราวมาอีกว่าพี่จรัลจะเล่นมหกรรมละครเวที ไม่ทราบว่าเรื่องอะไร เรื่องจันเอ๋ยจันเจ้า ถ้ามีเวลาผมจะไปซ้อมทุกครั้ง ละครเรื่องนี้เป็นการแสดงครั้งหลังจากที่มีเสียงเรียกร้องจากแฟนๆละครเป็นจำนวนมาก ซึ่งที่จริงแล้วละครจันเอ๋ยจันเจ้าเคยนำไปแสดงเมืองนอกมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้ รู้สึกจะเป็นงานที่รวบรวมพวกอาเซียนด้วยกัน พี่จรัลมีนิสัยที่แปลกอยู่อย่างที่ไม่มีใครรู้ คือทำไมชอบหายตัวตอนฤดูหนาว ผมไม่ได้หายไปไหนหรอก มันเป็นนิสัยของผมอีกอย่าง ก็คือพอถึงเดือนธันวาคมของทุกๆปี ผมจะต้องหงุดหงิด เพราะคนเหนือส่วนมากจะมีนิสัยเดือน 12 จะต้องกลับบ้าน ผมอยากกลับไปอยู่บ้านผมทางภาคเหนือมากกว่า และจะมีความสุขทุกครั้งว่าเข้าฤดูหนาวแล้ว ที่แปลกที่สุด จะเล่าให้ฟัง จะมีนกคู่หนึ่ง ไม่รู้ว่านกอะไร ตัวเล็กมาก เข้าฤดูหนาวทุกๆครั้ง มันจะบินมาเกาะอยู่ที่หน้าต่างบ้านผมทุกๆปี เหมือนกับว่ามันมาบอกผมว่าต้องกลับบ้าน แล้วทำไมถึงแต่งเพลง กลับบ้านไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า คงจะเกี่ยวข้องกันบ้าง ตรงที่ผมอยากกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านเชียงใหม่ แต่บางครั้งไม่อยากกลับบ้าน เพราะกลัวเพื่อนๆหรือผู้ใหญ่แถวบ้าน จะว่า ซึ่งผมเองก็เคยได้ยินมาว่า มีหลายคนหาว่าลืมตัวเองบ้างอะไรบ้าง จึงไม่อยากกลับบ้านไปได้ยินเรื่องราวต่างๆนานาที่ไม่ดี แล้วทำไมพวกชาวบ้านถึงคิดกับพี่อย่างนั้นครับ ผมก็ไม่ทราบ ส่วนมากหลายคนที่บ้านจะมาเล่าให้ฟัง ผมเองก็ไม่เคยลืมตัวอะไรอย่างที่ชาวบ้านคิดกัน ผมก็ยังเป็นตัวผมอยู่วันยังค่ำ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ทำไมถึงตั้งชื่ออัลบั้มชุดใหม่ว่าศิลปินป่าครับ สาเหตุก็เพราะว่าผมใช้ชีวิตส่วนใหญ่ของผมอยู่ในป่า และผมเองก็คิดว่าป่ามีส่วนสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตคน ถ้าไม่มีป่าลองคิดดูจะเป็นอย่างไร ดูตัวอย่างกรุงเทพเราก็พอ แล้วเจอแต่พวกป่าคอนกรีตทั้งนั้น ผมไปไหนมาไหนแทบจะหายใจไม่ออก ยังขอให้พี่น้องช่วยกันรักษาเอาไว้หน่อยก็แล้วกัน ตอนนี้ผมกำลังคิดกับต้นสังกัดรถไฟว่าจะจัดตั้งโครงการขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง คืออยากจะหากล้าไม้มอบให้กับผู้ที่สนใจไปปลูกที่บ้าน คิดว่าจะได้ผลและคาดหวังมากน้อยเพียงใด ผมคิดว่าถ้าผมได้พูดให้คนที่มารับกล้าไม้ได้ฟังถึงจุดประสงค์ของผม คงจะได้รับความสนใจอยู่เหมือนกัน คำถามสุดท้าย อยากจะฝากอะไรไว้กับแฟนๆบ้าง ผมอยากจะฝากให้พี่ๆน้องๆ แฟนเพลงของผม ช่วยกันอนุรักษ์และรักษาป่าของเราเอาไว้ อย่าให้ใครเข้าไปทำลายป่า ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากให้กรุงเทพทั้งเมืองเต็มไปด้วยสีเขียวทั้งหมด และขอฝากอัลบั้มชุดศิลปินป่า เพราะจะทำให้คุณรู้ว่าทำไมถึงเรียกศิลปินป่า เรื่องโดย นายยศ จากหนังสือ The Guitar Progressive The Guitar 1994